สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ คำเมืองค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนลูก
บ้านอยู่เวียงสา
เมื่อกี้ตอนแรกหนูเป็นอะไรมาเหรอลูก
ก็สายตาไม่ดีสั้นพันกว่าใส่แว่น
ไหนแว่นหนูอยู่ไหนลูก สั้นพันกว่าสั้นมากี่ปีแล้วลูกไหนดูแว่นดิโยโชว์แว่นหน่อย อันนี้ใช่ไหมโอเค สั้นเท่าไหร่ลูก
พันกว่า
แล้วสั้นมานานหรือยังลูก
ก็ม.3 ก็ใส่
ม.3 เดี๋ยวนี้อยู่ม.4 ใช่ไหมลูกก็ปีกว่าเนาะ เมื่อกี้ตอนที่อาจารย์อธิษฐานแล้วเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีขึ้นเห็นชัดขึ้น
ถอดแว่นเลยใช่ไหม อาจารย์อธิษฐานนี่ พระเจ้าที่ช่วยลูกชื่ออะไร
พระเยซู
หนูคิดว่าพระเยซูนี่ มีจริงไหมลูก ประสบกับตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวนี้เลยตาดีแล้วใช่ไหม ขอบคุณพระเยซูหน่อยสิลูก
ขอขอบคุณพระเยซูค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีจ้า